เวลาตักบาตรด้วยนะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญรับพระผงดอกข้าวพรรษา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ไปเที่ยวงานประเพณีตักบาตรดอกไม้วันเข้าพรรษา ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆชมภาพชมบรรยากาศต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อันนี้เป็นของปีที่แล้ว เราแล้วก็ของปีนี้ก็ไปทำเป็นพระผงดอกข้าวพรรษาในปีหน้า เออลองดูนะครับพ่อแม่พี่น้องได้ไปลงพระไปแล้ว ลองหยิบออกมาดูหรือว่าเออลองลอง เราไม่คิดมูลค่า แต่ถ้าเกิดท่านมีแรงศรัทธาในการทำบุญเราก็ยินดีนะครับใส่ลงไปในตู้เลยนะครับเงินส่วนนี้เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เราไม่หักค่าใช้จ่ายเราจะเป็นสะพานบุญให้กับผู้จับก็เรียนเชิญได้มาถ่ายรูปลงโซเชียลให้กับเพื่อนพุทธบาทที่พ่อแม่พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานไปนะครับเอาไปแปะรอยพุทธบาทที่นะครับ
มาแล้วได้ไปแล้ว ได้มาสองได้มาสองบาท
รับบอกได้คำเดียวว่า
ได้ยี่สิบบาทได้
ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราทำปีต่อปีนะครับ เราไม่ได้ทำทำแบบ เรารูปแบบของเรานะครับจะแตกต่างกันทุกๆปีนะครับ ไหนทำไปแล้วเรา กลับไปแล้วก็อย่า บอกต่อ น้ำไม่เอา เคยกินตั้งแต่เด็กแล้ว
เป็นรูปรอยเท้า
ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้จงเสริมส่งให้กับพ่อแม่พี่น้องและครอบ ครัวนะครับเออเฮงเฮงและรวยรวยทุกท่านเลยนะครับขอเรียนเชิญ เราไม่ ถ้าไม่ได้จองเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่านะครับ
อะไรไอ้เย็นๆน่ะเหรอ
ศรัทธาในการทำบุญก็ใส่ลงไปในตู้เลยนะครับนี้ท่านไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราเป็นของครอบครัว เราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายแต่ว่าทางคณะ เออเทศบาลเมืองพุทธบาทยินดีทุกท่านนะครับที่ท่านได้มาทำบุญนะครับตักบาตรต่อเข้าพรรษาของอำเภอพุทธบาทนะครับ
ไม่รู้แม่งมุมสูงอ่ะ
ทางเทศบาลเมืองพุทธบาทยินดีต้อนรับทุกท่านด้วย
รู้ว่าคนมากคนน้อยไกลใกล้ๆอ่ะ
เต็มด้วยแรงศรัทธาของท่านนะครับปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ท่านเข้ามานะครับมาตักบาตรต่อเข้าพรรษาของของเรานะครับคนละหนึ่งองค์ในนั้นนะครับคนละหนึ่งองค์นะครับเออเราไม่ต้องไปเผื่อใครนะครับเพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดนะครับเราไม่ได้ ทำให้ถึงจำนวนมากนะครับที่จะมาตักบาตร
กล่องบนนู้น
ของฟรีมีที่ไหนในโลกนะครับแต่ทางเทศบาลเมืองพุทธบาทโดยการนำของนายกวันเพ็ญนันทปัญญานะครับเอามาแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฟรีนะครับเราไม่คิดมูลค่านะครับเออของฟรีมีที่ไหนในโลกนะครับแต่ที่เทศบาลเมืองวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับขอเรียนเชิญได้นะครับ ทางเทศบาลเมืองพุทธบาทที่กองอำนวยการนะครับแจกพระผงดอกเข้าพรรษาของปีที่แล้วนะครับเพราะวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับเป็นของปีนะครับเป็นวันอาสาฬหบูชาพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ยังไม่มีดอกไม้ในการใส่ดอกใส่ลงในบาตรนะครับก็ได้หรือว่าจะ เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่งมานะครับซื้อดอกไม้แล้วหรือยังไม่มานะครับก็ช่วยบอกต่อกันด้วยว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกสองรอบนะครับมานะครับ มาได้เลยนะครับพรุ่งนี้ทางเทศบาลเมืองพุทธบาทยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ท่านได้มานะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะครับทำบุญนะครับเราไม่ขัดศรัทธาพ่อแม่พี่น้องได้เลยทำบุญใส่ลงไปในตู้เลยนะครับเงินส่วนนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะหักค่าใช้จ่ายเราไม่ให้กับทุกๆวัดในอำเภอพุทธบาทนะครับเออหรือว่าตอนนี้ท่านใส่บาตรเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปได้เลยนะครับไปถ่ายรูปได้เลยเออไปถ่ายรูปได้นะครับตามรถภูผาที่บริจาคได้ก็ใส่ลงไปในตู้เลยนะครับเงินส่วนนี้เราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้นะครับเราจะนำเงินของพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นสถานที่เป็นกองอำนวยการได้เลยนะครับเราไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะตอบแทนท่านก็มีรถบุผาชาติอีกสามสี่คันนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับปีนี้สวยงามมากเลยนะครับลงโซเชีย ให้กับคนที่ไม่ได้มานะครับไม่ได้ไปได้นะครับไปถ่ายรูปรถบุปผาชาตินะครับมีให้อยู่ตามวงเวียนโรงเรียนธรรมจักรนี้นะครับ หรือว่า รอบแรกของวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรอบสามโมงเย็นนะครับเอ่อบอกต่อกับพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับที่ยังไม่ได้มานะครับก็มาได้ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับรอบสามโมงเช้าแล้วก็ห้าโมงเย็นนะครับในรอบสามโมงเย็นนะครับพรุ่งนี้หนึ่งวันนะครับเรียนเชิญได้ทุกท่านนะครับที่ท่านมาวันนี้คนละหนึ่งองค์นะครับคนละหนึ่งองค์เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับ มานะครับมาตั้งแถวได้เลยนะครับเราทำขนาดนี้ไปนะครับพ่อแม่พี่น้องมานะครับคนหนึ่งก็ได้หนึ่งองค์นะครับเราไม่ได้เอาไปให้เผื่อคนทางบ้านนะครับรับรองได้ถ้าเกิดเอาไปทุกคนจะไปเผื่อไม่เผื่อครับเอามานะครับไปบริจาคก็เป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่เราจะนำเงินไปสู่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมานะครับ วันนี้เราไม่ได้เอาเข้ารถเข้าออกเราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายของเข้าษาของเรา ของฟรีมีที่ไหนในโลกนะครับ นายกวันเพ็ญธรรมยานะครับนายก เจ้าหน้าที่ ของเรานะครับที่
สู่สู่อะไรคะสู่ชนบทนะคะสู่เรียกว่า
ต้อนรับทุกท่านนะครับ ข้าพเจ้ามีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองเอ่อไม่เจ็บไม่จนทำอะไรมีแต่ความสำเร็จนี่แหละครับนี่แหละครับคือสุดยอด